ตุ๊ตู่และลาวาไรตี้สวัสดีค่ะ มื้อนี้ 21 พฤศจิกายนระเบียบวาทศิลป์ค่ะ แสดงอยู่บ้านหน้าท่องตำบลหน้าท่อง อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามที่แน่ๆมื้อนี้มีไลฟ์สด ราคาแค่ 90 บาทเองค่ะ เข้าไปโอนเงินเข้าไปใน BB The Richest แล้วก็โอนสลิปเข้าไปในเพจ RB Online Live รอหน้าจอชมกันเลยค่ะ แต่เฮามาเบิ่งก่อนว่าการแสดงของเขาอลังการน่าซื้อขนาดใดคันคุณบ่ซื้อคุณจะคุยกับคนอื่นบ่รู้เรื่องค่ะ
ความสุขและความบันเทิงในช่วงนี้กับพระเอกสืบสอนงานศิลป์เป็นคลิปเศรษฐวิทย์และพระเอกมาวินวงศกร หน้าโหนกสะโพกขาวครับ
หน้าโหนกโหนกสะโพกสะพาย จ้องมองมันทายแล้วเธอร้องไอ้ยะ ไอ้ยาลังกาละไอ้ยาลังกาเด็กใครไม่รู้นะดูสวยเป็นบา กระทึกกระตันหัวใจ เมื่อได้มาเห็นคนโสภา นุ่งยีนตัวใหญ่และใส่เสื้อตัวเอียงไม่เคยไปเชียงให้เห็นเต็มตาใส่เกือบส้นตึกและนึกว่าดาราไม่มีแฟนมาหรือว่าแม่มา แล้วใส่น้องด้วยพันนี้ ชอบเขาแล้วพอที ทำคือเราก็ได้
หน้าลูกโหนกสะโพกขาว จ้องมองบรรทายเธอร้องไอ้ยะ ไอ้ยาลังกา ยาลังกาใครไม่รู้ดูสวยเป็นบา เกี่ยวแขนคู่กับน้องแล้วต้องดูโต บ่าวยังเดินโชคงจะคิด ช้า อกเหมือนแตงโมตาก็คมคำผมยาวดกดำและงามกว่ากายาหากได้เป็นเมียไม่เกียรติเกิดมาจะควงนักแม่แต่ว่าไม่เดีย ชอบจังเตี้ยละน้อง ได้แค่ยืนมอง แล้วก็ร้องไอ้ยา
ขอเสียงแดนเซอร์สุดหล่อแน่ หน้าหนุ่มสะโพกกระพาย จ้องมองมันอายแล้วเธอร้องไอ้ยายาลังกาไอ้ยาลังกาเด็กใครไม่รู้นั้นสวยเป็นบา เบาๆเดินโชว์คงจะอิจฉา อกเหมือนแตงโมตาคงคำยาวดกดำและงามตัวกายา
ถ้าเป็นเมียไม่เสียที่เกิดมาจะควรนักหน้าแต่ว่าไม่เดีย ได้แค่ยืนมอง แล้วก็ร้องไห้ ยา ยาลังกา ยาลังกาใครไม่รู้ ด้วย เป็นบ้า
ระเบียบวาทะศิลป์สร้างสรรค์ศิลปินสาวทายาทคนดัง นี่คือน้องบีมจากรุ่นเอก รุ่นน้องของชอบ
สวัสดีค่ะ บ่อยากเว้าหลายเห็นยามใดหัวใจมัน อยากไปกลอกเตียอยากตกเป็นเมียผู้บ่าวสักน้อย อย่าว่าเอื่อยเท่าแต่ตอนเป็นสาวก็งามบ่พอแต่ตอนนี้ลงมาเล็กน้อยหัวใจสวอยยามเห็นทางแพ้ บ่อยากเว้าหลายเห็นยามใด น้ำลายมันเหี่ย ได้แม่ได้เมียเอื้อยบอกนะ อย่าว่าเอื้อยทองก็คนมันหักแต่เด้ น้องลา เห็นใจกันนะมาเอื้อยสลาสิพาเมื่อ ลงอกลงใจ ลงไป กับเบา นอกลืมเบอร์หน้าเจ้าของกับเบานอกกันสักได้ เกิดตอนไว้ท้องแต่เอื้อยก็โสดบ่ทันมีใคร ว่าน้องสนใจเขาคงได้แอบ น้องของแซ่บไผสิแนบจังใดก็สร้าง อย่ามาขวางทางของที่เขาที่เอาก็ให้ได้ คงสิบ่ไป ดอกนี้น้องแค่เอาต่างไว้ หอยก็แซ่บที่ใดลองเบิ่งกันได้ถึงใจไป ลงไป มันบางดอก เลิกเบิกหอหน้าต้องน้ำเปล่ารุ่นน้องต่างกันซ้ำได้ แต่เกิดวันไหวพร้อมแต่เอื่อยโตก่อน ไทย ตั้งแต่ว่าน้องสนใจเขาคงใจ คง กัน น้องของแซ่บไผสิแนมจังใดก็ตาม อย่ามาขวางทางของที่เขาสิเอาให้ได้ คงสิบ่มา ดอกนี้น้องแค่เฮาต่างไว้ หอยก็แซ่บที่ใดลองเบิ่งกันได้อย่าตื่นใจไปไปบ่ หอยก็แซ่บที่ใดลองเบิ่งกันได้ ไปบ่
โอ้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  หูอยู่ว่ามันคือพังหูอยู่ว่ายังมืดมน โอ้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  ขอแค่มีเธอร่วมทนคู่ใจสักคนร่วมทางนอกนั้นจะยังกะตา ชีวิตมันต้องฝ่าไป
บริษัทฟอร์ดประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตรถยนต์ฟอร์ดเรนเจอร์แกร่งพร้อมลุย
ขอเพียงอายมีเธอกับเรนเจอร์เพื่อนคู่ใจ หากมีลมหายใจยังไง
มันสะดุดให้เอิญมันว่าจุดเปลี่ยนให้เรารีบลงทะเบียนเรียนวิชาสู้มันมองไหนที่ยังมืดมนที่มองบ่เห็นทางไปก็ต้องสร้างทางขึ้นไว้ตั้งตัว ละน้อง ไหวบ่ละน้องพร้อมสิรอดต่อไปกับอายบ่ไอ้สิพาเดินหน้าต่อบ่ถอยว่าท้อจากใจ ไหวบ่ละนางลุยลุยเป็นทางเป็นหลุมเป็นบ่อสงสารมันแค่พอสงสารแค่สุดใจเดินตามไปหาความแข็งชีวิตเข้มแข็งนั้นคือเป็นไทยบ่ฮู้เจ้าสิจังใด พร้อมสิสู้ไหว ไปกับอาย คืออายเป็นคนเก่งแต่อายบ่แม่นคนโง่เด้อบอกให้มั่นใจเลยเธออายคือแรงเจอที่แต่งถึงเรื่องโก้เรื่องแก่งคุ้มค่าบ่อยากโก้ไรอายยืนหนึ่งไปทางอาจไกลก็ไปถึงเพราะอายยืนหนึ่ง เรื่องหัวใจ เพราะอายยืนหนึ่ง เรื่องหัวใจ โบราณอีสานเพิ่นบอกว่า เที่ยวทางบนสุดเส้นอย่าถอยหลังให้คนย้ำตายคอยตายหน้าพุ่นเขาจังย่องว่าหาร ไอ้เขาให้เขามันว่าสิคุ้มกันด้วยใจแกร่งผู้ผาสูงแท่งฟ้ากันสิพาดันสู่จุดหมายเดินนั่งเด้อ
มองใดที่มันสะดุดให้ลืมมันว่าจุดเปลี่ยนให้เราได้ลงทะเบียนเรียนวิชาสู่ใหม่ ตรงไหนที่ยังมืดมนที่มองบ่เห็นทางไปก็ต้องตั้งใหม่ เริ่มสู่ละนอ
ไหวบ่ละน้องพร้อมสิรอดต่อไปกับไอ้บ่ไอ้สิพาเดินหน้าต่อถอดคำว่าท้อจากใจ
ไหวบ่ละนะไม่เป็นทางเป็นบ่สงสารมันแค่พอสงสารและสุดใจเวลาไปหาความแข็งชีวิตเข้มแข็งนั้นเป็นไทยบ่ฮู้จะเป็นจังใด พร้อมสิสู้ไหว ไปกับอาย
บ่ฮู้เจ้าสิจังได้ พร้อมสิสู้ไหว ไปกับอายบ่
บริษัทฟอร์ดประเทศไทยจำกัดร่วมกับรถยนต์ฟอร์ดเรนเจอร์แกร่งพร้อมลุย บริษัทให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ดื่มของซีซีจากระเบียบอีกครั้งเสกผิวใสในพริบตา พร้อมกับเครื่องดื่มเป๊ปซี่ดีที่สุดดื่มเป๊ปซี่รสชาติไหนก็อร่อย พร้อมกับเครื่องดื่มM150แจกต่อ M150 สูตรใหม่สูตรผสมน้ำผึ้งเพียงผงและสีฟ้า M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย ร่วมสนับสนุนผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีของระเบียบวาทะศิลป์ในฤดูกาลปีนี้ครับ ร่วมอนุรักษ์และสืบสานบทเพลงลูกทุ่งไทยในช่วงนี้กับคอนเสิร์ต 60 ปีระเบียบวาทะศิลป์ศิลปินมหาชน ในช่วงนี้ทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ครับ นำพาพี่น้องแฟนๆมาสัมผัสที่ลีลาการเต้นและการแสดงในแนวของบรอดเวย์ในสไตล์ของอเมริกัน นำพาทุกท่านสู่มหานครนิวยอร์กในช่วงของดนตรีไร้พรมแดน เมื่อความรักไร้พรมแดนกันในโลกของยุคเสรี เหล่า LGBTQ ทั้งหลายมาแต่งงานกันเถอะน้องเบลหัวหน้าน้อยครับธนัทผลงามบอกการเชิญกับพี่น้องแฟนๆครับ
สวัสดีครับ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรับฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบจะทำยังไงให้รู้ความในโดยไม่ตอบ ว่ารักว่าชอบจะมาห้ามให้ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ จ้องตาแล้วสั่งรับความใน จะทำยังไงยังไงให้เธอเข้าใจฉันเลย จ้องตาก็แล้ว ยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผย หน้าตาก็เห็น หุ่นทรงก็เห็นไม่เห็นเธอตื่นเต้นเห็นแต่เฉย ทำตีลูกเสือเสมอยังเคยที่โทเอ้ยน่ารำคาญ ทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรับฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอร่วมชายคาบ้าน นาทีสุดท้ายยอมอายยอมเอกจาน ตะโกนก้องร้องขานจนลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ จ้องตาก็แล้วยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผย หน้าตาก็เห็น หุ่นทรงก็เห็นไม่เห็นเธอตื่นเต้นเห็นแต่เฉย ทำตีลูกเสือเสมอยังเคยที่โทเอ้ยน่ารำคาญ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรับฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอร่วมชายคาบ้าน นาทีสุดท้ายยอมอายยอมเอกจาน ตะโกนก้องร้องขานจนลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ